นี่ฮะเรา กินข้าวครับทุกคนกับ ปลาทอด แกงขี้เหล็กแกงส้ม น้ำพริกน้ำปลา ปลานิลฮะกับปลาทับทิม ปลานิลนี่เนื้อจะแข็งนะครับ จริงไหมที่รัก ตั้นปลาไหนแข็งเนี่ยฮะ ทับทิมหรือปลานิลอันไหนอร่อยสุด
จันไม่รู้จันกินปลาทับทิม
ฮะ อันนี้ปลาทับทิมเนี่ยอันนี้ปลานิลอันนี้ปลาทับทิมอันนี้ปลานิลอันไหนอร่อย
อืม
แต่ว่าไหนอร่อย
เรามั่วเลยแล้วปลาปลานิน
ปลานิลมันแข็งนะเพราะว่าเนี่ย
แต่ชอบ ไหนไม่ปลาที่หนูกินปลาอะไรอ่ะ
ทับทิม
โบจับดิ
ไม่หนูชอบมัน อืม กรอบนอกนุ่มใน
ฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
โอเค
ใครเนี่ยไปพูดถึงไอ้นายแล้วพี่บอยพี่สุรินทร์
อร่อยมาก